เฮ็ดแบบนี้ถือว่าบ่ถูกต้องต้องการแซะแพรวพราวแสงทอง ซันวงศธรเพลงพิมรดา แต่ว่าบ่ให้เกียรติศิลปินคนอื่นที่มาร่วมงานเลย นี่คืองานคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่กับงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์เป็นหยังคือออกมาเว้าแบบนี้ มันเป็นแนวใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังป๊าดข่อยเป็นดีเจเขาบอกเลยว่าข่อยเราข่อยศูนย์พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่าพี่น้องครับต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะฮะหนุ่มจิระออกโตเองก็ได้พี่น้องครับว่าข่อยขอบอกคลิปนี้โดยตัวของข่อยเอง และอยู่ในช่องของข่อยเองในพื้นที่ของข่อยเองก็คือช่องจิระเล่นบ่ว่าจะเป็นทั้งสีฟ้าสีดำสีแดงที่มุเจ้าได้เห็นกันพี่น้องครับข่อยเป็นคนหนึ่งที่เป็นดีเจ และก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสังกัดของเอ่อ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนี่พี่น้องครับผมก็จัดงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์เนาะซึ่งงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์นี่คืออย่างสองเดือนจัดเทื่อหนึ่งบ่ได้จัดเทื่อนี่เทื่อแรกพี่น้องครับผมมีศิลปินมากหน้าหลายตาทั่วฟ้าเมืองไทยมาขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้แต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องครับผมเห็นโพสต์แบบนี้เห็นแบบว่าข้อความแบบนี้แล้วรู้สึกว่าสำบายใจเป็นอย่างคือบ่ให้เกียรติงานแน่เป็นอย่างคือบ่ให้เกียรติศิลปินคนอื่นแน่ต้องการแซะแพรวพราวแสงทองต้องการแซะซันวงศธรหรือว่าศิลปินคนอื่นๆล่ะมันเป็นแนวใดบ่ให้เกียรติเขาเลยติเรื่องเล่าแบบนี้พี่น้องครับผมหนุ่มจิระเห็นมาจากไอเป้พานุชัยก่อนเลยนะครับสำหรับไอเป้พานุชัยพรสวรรค์ท็อปไลน์พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นศิลปินจากทางท็อปไลน์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นลงข้อความไว้ว่าจังสี่นะครับ กรุณาให้เกียรติศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับไปเมืองไปกำลังใจกันหลายๆครับพี่น้องลูกทุ่งสแควร์ งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์พี่น้องครับผมอย่างที่หนุ่มจิระบอกไปเนาะ ว่ามันจัดมาหลายปีแล้ว และปัจจุบันนี้ก็คือสองเดือนจัดเทือหนึ่งศิลปินวนเวียนกันขึ้นมาเรื่อยๆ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 คอยเห็นข้อความนี้พี่น้องครับผมแต่ว่าไอ้เป้เพิ่นกับเบอร์เบอร์ไว้ว่าเป็นผู้ใดมาจากข้อความใดสุดท้ายปลายทางแล้วพี่น้องครับผมอ๋อไปค้นหาต้นต้นต่อจนพอซึ่งต้นต่อของการแซะในครั้งนี้พี่น้องครับมาจากโพสต์นี้ก่อนเลยนะครับนี่ขอขออนุญาตเปิดซื้อเลยเพราะว่าอย่างนะครับเพิ่นลงไปไว้ว่าเพิ่นเปิดซื้อไว้นะครับมาจากเลดี้พรทิพย์นาสวีเดนแฟนเพจสาม ถ้าเกิดหลายผู้หลายคนได้ตามเรื่องเล่านี่ก็หูดีเนาะพี่น้องเนาะว่าเอ่อเจ้าของเพจนี้นะฮะกับเพิ่งมีประเด็นกับไอ้บอยสิริชัยและกับแอนอรดีเพิ่งจบไปเอ๊ะจบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเพิ่งโพสต์ว่าจังสี่พี่น้องครับอุ๊ยได้ข่าวว่างานถูกยกเลิกเลยต้องไปทำคอนเทนต์ออกเดทเปลืองตัวอีกแล้ว อีพออีอีพังพังเออเราว่าจังสี่พี่น้องครับในข้อความของเรานะครับบัตรที่นี่พี่น้องครับผมขอกลับไปหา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 โจรมาพอต้นต่อนี่นี่พี่น้องครับผม ต้นต่อก็คือเมนนี่คอมเมนนี่ บอกว่าจังสี่พี่น้องครับ หกเมษาไปยกแก้งคำแม่ ไม่รู้ได้เงินหรือเปล่า แล้วก็โพสต์รูปจากงานลูกทุ่งสแควร์ รวมถึงมีคนมาคอมเมนต์ต่อความพี่น้องครับบอกว่าสม มีคนมาคอมเมนต์ต่ออีกพี่น้องครับบอกว่าฮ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 ่าเอ๊ะ จังใดมันเป็นแบบใดต้องการอีหยัง บัดที่นี่พี่น้องครับเอาเมื่อเมืองในรูปดูว่ามีผู้ใดแน่มางานคอนเสิร์ตในครั้งนี้พี่น้องครับนี่ แน่นอนแหละเนาะแพรวพราวแสงทองซันวงศธรเพลงพิมรดา ถ้าเกิดมุเจ้าสิบอกว่าอุ้ยเขาก็ไม่ได้ระบุชื่อได้ล่ะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อได้ล่ะ แต่พี่น้องครับผม มันมองโดยบริบทมองโดยรอบก็ฮู้ว่าต้องการแซะแพรวพราวแสงทองต้องการแซะซันวงศธร แต่ว่าศิลปินท่านอื่นเขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวของเด้ คือเหตุแบบนี้ งานลูกทุ่งสแควร์ที่จะจัดขึ้นวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งเกาะพญาไทนี่พี่น้องครับ หนุ่มจิระเป็นดีเจอยู่นี่เป็นพิธีกรอยู่งานนี่ ไปทุกครั้ง บ่ได้มีดราม่าอีหยังเกิดขึ้นแบบนี้เลย แต่ว่าครั้งนี้เป็นอย่างที่บ่ให้เกียรติศิลปินคนอื่นแน่คำว่ายกไปทั้งแก๊งมีไผแน่ล่ะในแก๊งที่จะว่านี่บ่ พอวีรพงษ์วงศิลป์จังสิบ่ มากวงศิลป์คอปเตอร์วงศิลป์ หญิงทิติการ สารสารศิลป์ดอกแค่ท็อปไลน์ก๊อตจิรพัฒน์ไอแมน พิสิทธิ์พงษ์ แก้มพิสราน้ำเตยไทยดอกมิวสิกไอจริงๆไทยดอกมิวสิกเบิร์ดเดย์ไทยดอกมิวสิกจังสิบ่ หรือแบบใดนี่คือคำถามของข่อยที่ ข่อยออกมาบอกเองเด้อพี่น้องข่อยบอกเลยว่าข่อยออกมาบอกเองผ่านช่องของข่อยเองผ่าน channel ของข่อยเอง ไม่ได้เกี่ยวกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยที่ข่อยเป็นดีเจอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้บอกให้ข่อยมาเว้าแต่ว่าข่อยเห็นแล้วข่อยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ให้เกียรติศิลปินคนอื่นเลยอะ ต้องการแซะต้องการกันแน่กันแน่แต่ว่าให้เกียรติแน่ให้เกียรติงานหมู่ข่อยแน่ เออ เป็นยังคือยึดถือมาเป็นประเด็นแบบที่ในนุ่มจิระ บางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดเราไม่พูดเราไม่คุยเราว่ามันจะถูกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันสิบ่ถึกมันสิ เออเข้าใจอยู่ว่ามันสนุกปากในพื้นที่ของของบุคคลเหล่านั้นแต่ว่าในมุมของข่อยเองข่อยมองว่า เฮ้ย มันล่ามปามเกินไปแล้ว มันมันมันเยอะเกินไปแล้วนึกออกไหม เออ ดังนั้นพี่น้องครับผม ผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดเห็นเรื่องเล่านี่ก็คือ พอได้แล้วหยุดได้แล้วให้เกียรติคนอื่นพร้อม ให้เกียรติงานแน่เอาอย่างขอความที่เนี่ยเห็นบ่เห็นขอความที่ที่พิมพ์ไปบ่ หกเมษาไปยกแก่งค่ะแม่ไม่รู้ได้เงินหรือเปล่า คืออีหยัง ต้องการบอกว่าแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรนี่เอ่อถูกยกเลิกงานแล้วงานกันหน่อยแล้วงานก็หดแล้วไปงานลูกทุ่งสแควร์สิไปฟรีหรือเปล่าคอยสิบอกสู้ฟังพี่น้องครับผมสำหรับงานลูกทุ่งสแควร์เนาะพี่น้องเนาะ จัดมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองอ่ะประมาณปีหกสองใครจำปีไม่ได้ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยผู้ใดก็อยากมาขึ้น ใครๆก็มาขึ้นเวทีนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นเวทีที่ยกโตขึ้นมาหรอก แต่มันคือพื้นที่หนึ่งในการนำเสนอเจ้าของ ทั้งศิลปินน้องใหม่ที่มีผลงานเพลงใหม่ก็อยากมีพื้นที่ให้เจ้าของได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ให้คนได้รู้จักเจ้าของมากยิ่งขึ้น ศิลปินที่มีผลงานอยู่แล้ว มีชื่อเสียงอยู่แล้ว กลับเป็นการได้มาพบปะพี่น้อง มันเป็นการแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันช่วยเหลือกันหรือเปล่า แล้วงานคอนเสิร์ตใหญ่ใจกลางกรุงแบบเนี้ยยังจัดอยู่กลางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยไอ้คนที่เม่นเนี่ย คนที่ออกมาเว้าเนี่ย เคยไปงานหมู่ข่อยเราไป ให้ถามแน่ อันนี้ข่อยบอกเลยว่าข่อยเลื่อนร้อนเนื้อร้อนตัวเองนะฮะ ในฐานะข่อยที่เป็นดีเจตัวเล็กตัวน้อยของข่อยนี่แล้วข่อยก็อ่านข่าวนี่ข่อยเห็นแล้วข่อยรู้สึกว่าข่อยไม่โอเค แล้วข่อยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อยากให้คนที่เอาไปโพสต์เมื่อกี้นี่ ไปงานหมู่ข่อยก่อน ถ้าเกิดสิบอกว่าอ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้อีหยังเด้อแต่ว่าก็ต้องสิบอกว่า ล่าสุดก่อนหน้านั้นพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องซีแกรมก็ไปเลย เออ หรือก่อนหน้านั้นกับหมอลำทุกคณะกลับไป ผู้ใดล่ะ พอเอ เต้าหยอง ท็อปนารากร แต้วสุดกัญญากลับไป ทางปฐมกลับไป เออ นี่ เราเทื่อนี่ศิลปินผู้ไทยกลับไปน้องคอปเตอร์กลับไป มันสิเป็นอีหยังคำว่ายกแกงนี่ข่อยฮู้อยู่ข่อยเข้าใจความหมายเจ้าอยู่ เจ้ากำลังสิบอกว่าเพลงกลับไป คอปเตอร์กลับไปคำว่ายกแกงของเจ้านี่ข่อยไม่ได้ คือคนที่มันตามข่าวยังไงมันก็รู้เรื่อง มันก็ตีความได้บ่ต้องมาแบบว่าข่อยบอกลอยๆได้หรอบ่ได้เอ่ยชื่อแต่เนี่ยมันโพสต์รูปแบบชัดเจนมากเลยอ่ะ เออ ดังนั้นพี่น้องครับ ผมวันที่หกเมษายน ไปพิสูจน์กันไปเมืองกันนะฮะ คือเปิดอกเปิดใจ บางเทื่อต้องเปิดอกเปิดใจอีหลี อย่าแบบอยู่ในมุมเจ้าของอย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาเข้าข้างแพรวพราวสิบ่ได้มาเข้าข้างผู้ใดทั้งสิ้นพี่น้องครับ แต่ว่าพอมันเห็นงานที่ข่อยก็เป็น ดีเจ ยู เอฟ เอ็ม เก้าสิบลูกทุ่งรักไทย ดีเจหนุ่มจิระ เอฟ เอ็ม เก้าสิบลูกทุ่งรักไทย ดีเจหนุ่มจิระเป็นพิธีกรอยู่ที่งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ มันเห็นแล้วข่อยรู้สึกว่าข่อยบ่ค่อยพอใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ นี่คือสิ่งทั้งหมดที่พี่น้องครับ ที่ออกมาเว้า ถ้าเกิดสิ่งใดที่เว้าไปแล้ว มันกระทบหรือว่ามันพาดพิงถึงสื่อผู้นั้นผู้นี้ อันนี้ต้องกราบขออภัยอีหลี อยากนำเสนอข่าวนี้เพราะว่าอย่างพี่น้องครับรายการข่อยก็ชื่อว่ารายการจักรวาลลูกทุ่งเว้าถึงความเป็นลูกทุ่งบ่ว่าสิเป็นลูกทุ่งหมอลำเป็นลิเก เป็นโนรา เป็นศิลปะวัฒนธรรมในมุมต่างๆ เอามาเว้าหมดในรายการนี้พี่น้องครับ แต่อันนี้มันโดยตรงเกินไป รู้สึกว่ารับบ่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เอาเมื่อหอตอนนี้แล้วพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะฮะ ไปแล้วดีกว่า สิกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับเฮ็ดสิกดติดตามก็ขอบพระคุณหลายๆหนุ่มจิระดีเจหนุ่มจิระเก้าสิบลูกทุ่งรักไทย งานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์เจอกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ